俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server หกสองหนึ่ง และ หกสามสี่ นะครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแล้วครับ แล้วก็เราจะมาดูว่าตัวม่วงเราเปิดได้ตัวอะไร เราจะมาโชว์เพื่อนๆกันนะฮะ ในเซิร์ฟ หกสองหนึ่ง ครับ อัปเดตกันก่อนเลย อ่า อันดับพลังอยู่ที่ หกสิบ นะครับ พลังอยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนสี่หมื่น นะครับ ผ่านด่านที่ ยี่สิบ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ หกสิบสาม ครับ แล้วก็กิลอันดับสามครับผม อ่า ส่วน เอ่อ ลานประลองกับลานประลองเนี่ยน่าอยู่อันดับที่ สามสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็โดนเร็วไทม์ เอ่อ แต้มตอนนี้ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เอ่อ ลงแค่เอา เอาเพชรนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ลงเอามากกว่านี้นะฮะ เพราะตัวมัน ต้องต่อยเกินนะฮะ โอเค เอ่อ เราอาจจะมาเปิดให้ดูนะฮะว่าเราได้อะไรมานะครับ ซึ่งเราไม่ได้ อ่า ตัวสีม่วงนะครับ ในตัวม่วงนะฮะ แล้วเราก็ไม่ได้ลูกแก้วที่มัน เอ่อ แตกต่างอะไรเลย แต่แค่เรา เราได้อันนี้มาฮะ หินปลุกตื่นพลังราชานะครับ แต่ปัญหาคือ อ่า หินพัฒนามีไม่พอนะครับเพื่อนๆ หินพัฒนาตอนนี้ เอ่อ ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นก็ได้แค่สองก้อนนะฮะ เท่านั้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะครับ ว่าเราจะมีหินเพิ่ม เพิ่มเติมมาหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ เอ่อ ไอ้ส่วนที่อยากจะได้มาดันพลังตอนนี้มากเลยก็เป็น เอ่อ ตรงนี้นะฮะ นิรันดร์ทั่วไปนะครับ อยากจะได้มากเลย นะฮะ ถ้าได้มานี่พลังผมน่าจะขึ้นไปเป็น สิบสามถึงสิบสี่ ล้านได้เลยนะ จากการคาดเดานะครับ ซึ่ง เอ่อ เนี่ย หลังๆเนี่ยมันจะอยู่ตรง skill ทั้งหมดเลยนะครับ กลยุทธ์เอย rune เอยเนี่ย พลังส่วนใหญ่ ส่วน เอ่อ หลังๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็ เอ่อ จะเป็นตรงส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆเนี่ย ขึ้นทีละ สามสี่ พันเลยนะ อัพแบบเฉพาะตัว ยู อาร์ นะครับ เอ่อ เฉพาะตัว ยู อาร์ นะ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูก่อนก็ได้ มันใช้เท่าไหร่ก่อน อ่า อันนี้ใช้สองร้อยนะครับ สองร้อยก็เอามา ยี่สิบ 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 นะฮะ สองร้อย ถ้าอัพติดก็จะขึ้นเยอะอยู่นะ เห็นไหม สามพันเลยนะ สามพันเลยนะฮะ ยิ่งตรงนี้ยิ่งได้จะได้เยอะกว่าด้วยซ้ำนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ พิเศษก็อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับ มันก็จะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย เจ็ดพัน แต่ซึ่งสมุดผมมันไม่พอไง โอเคครับเพื่อนๆ ก็มีแค่นี้นะฮะ ส่วนของที่เตรียมไว้ให้ราชาอย่างนั้นเหรอ ไม่มีครับ <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้ให้ครับ เพราะว่า เอ่อ แค่มีของใส่ก็บุญโขแล้วครับตอนนี้ นะฮะ ดูดิ อันนี้ไม่ใช่นะ อ่า ราชาจะใช้ของอันนี้นะครับ จะเป็นการบัฟอสูรนะฮะ การบัฟอสูร แล้วก็จะใช้หมัด ครับ ดูสภาพ โอ้โห และตาปีศาจนะครับ การบัฟปีศาจตรงนี้นะฮะ ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่ผมจะใส่นะ ก็จะเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีหรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะ ต้องดูก่อนนะฮะ โอ้โห สภาพ จี โฟร์ แฟลชประกายแสง อ่า เดี๋ยวได้ชิ้นหนึ่งนะครับ ได้ชิ้นหนึ่งจากแฟลชประกายแสงนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ ได้แค่นี้ฮะ ที่เหลือมันไม่ได้เลยเลยนะฮะ แล้วดู อ่า แล้วดูอัตรา critical มีไหม ไม่มีนะฮะ ความเร็วล่ะ ก็ไม่มี <laughs> โอ้ สภาพ อ่ะ ได้ อ่ะ ได้ ได้ ได้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ อ่ะ และนี่อีกตัวหนึ่ง ของแฟนเหมือนเดิม โอ้ย สภาพ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวยังไงนี้ ยังไง ยังไงวัน วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสุ่มให้ดูนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมือลั่นไปอีกหรือเปล่า เหมือนตัวดำว่าจะเปิดให้เพื่อนดู แต่ก็มือลั่นไปอีกแล้วนะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นคนเนี่ยที่ชอบมากนะครับ ชอบเปิดกาชานะครับ แต่ดวงตัวเองก็ไม่ค่อยจะดีนะฮะ แต่ก็ชอบเปิดนะฮะ ที่อยู่เล่นได้เพราะทุกวันนี้ก็เพราะว่าดองตั๋วไว้เปิดกาชานี่แหละฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราตัดไปที่เซิร์ฟหกสามสี่แล้วละกัน ช่วงนี้ผมเข้ามาเล่นช้านะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวตัดไปที่หกสามสี่เลยแล้วกัน โอเคครับ เราตัดไปที่เซิร์ฟหกสามสี่แล้วนะฮะ โอเค อ่า ส่วน อ่า เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ มาปกติผมจะมารับตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วนะ แต่วันนี้ไปทำธุระมาครับ ก็เลยมาค่อนข้างที่จะช้านะฮะ แล้วก็อะไรก็ไม่ได้ทำนะฮะ เออ เดี๋ยวเขาจะหาว่าบิดนะฮะ แต่ใจจริงผมอยากจะไปนาน <laughs> ใจจริงผมอยากจะไปนานแล้วนะเซิร์ฟนี้ เออ เซิร์ฟนี้ผมเปิดอะไรก็ได้ ก็คือเกลือหมดเลยฮะ เกลือหมดเลยจริงๆ อ่า เปิดตั๋วม่วงสิบห้าใบนะครับ ผลประกอบการก็คือ ไม่ได้รับอะไรเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้เล่นเลยฮะ ผลประกอบการก็คือ เอ่อ โซนิกหนึ่งตัวนะครับ ถามว่าสิบห้าใบเอามาจากไหนล่ะฮะ อ่า ตรงเช็คชื่อขอพรนะฮะ สิบใบ แล้วก็ตรงโซนิกนะครับ อีกห้าใบ เป็นสิบห้าใบนะครับ แล้วก็เปิดได้ เอ่อ นะฮะ สภาพ สภาพตรงนี้ผมก็ซื้อหมดแล้วนะ ผมแลกหมดเลย แต่ผมก็จะหัวร้อนมาแลกตรงนี้ด้วย รอแป๊บ ไหนก่อน นี่ เอาไม่ใช่ ตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้นะ ไหนอะ นี่ ไม่พอนะ <laughs> ว่าจะหัวร้อนมาแลกตรงนี้แต่ไม่พอนะ มีแค่สองอันเอง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตพลังกันก่อนนะฮะ เอ้ย ก่อนอัปเดตครับ ไปขอเข้าเฮาส์ก่อนแล้วกัน พลังเราจะช้าก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าเรามีเวลาเล่นน้อยนะฮะ แต่ก็ยังดีหน่อยนะครับ ที่มันไม่เหมือนกับพวกที่แบบ เอ่อ ตัวดาวม่วงเยอะๆแล้ว เลเวลสูงแล้วอะไรเนี่ย เอ่อ เรามาอัปเดต อัปเดตพลังก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก นะครับ อันดับที่ เอ่อ พลังอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่ง เอ่อ top เซิร์ฟนี่เขาไปหลักล้านกันแล้วนะฮะ คือ หกแสน นี่คือ พลังช้ามากนะเพื่อนๆ จริงๆต้องไป เอ่อ เจ็ด เจ็ดแสนอะ อย่างต่ำนะ ต้อง เจ็ดแสนละ เดี๋ยวรอตัว ยู อาร์ มาครับ เราก็น่าจะได้ เอ่อ ไปไกลกว่านี้นะ โอเค แล้วผ่านด่านอยู่ที่ ห้าสิบแปด ครับ อ่า ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ก็ ได้เวลาบิดแล้วแหละ <laughs> ได้เวลาบิดแล้วแหละ <laughs> มันถึงเวลาอันสมควรของเราแล้วนะฮะ เอ้า ทำไมล่ะ ทำไมไม่เข้ามา เออ ขอแล้วก็ต้องเข้ามาสิ เข้าร่วมต้องอนุมัติเหรอ ไม่ต้องอนุมัติ เข้ามาได้เลย เราจะเตะคนที่ไม่เล่นออกให้ด้วย นะฮะ พลังก็ ผมไม่ได้ซีเรียสกับพลังนะครับ เออ ใน ในกิลก็จะมีคนเล่น เล่นบ้าง ไม่เล่นบ้าง แต่ผมมีลองกิลค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ช่วงนี้ก็เงียบหน่อย <laughs> น่าจะเกลือ น่าจะเกลือพอๆกันนะฮะ หรือว่าเขาก็จะรอราชาเหมือนเรานี่แหละ น่าจะคิดว่าจะประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ได้ลงเรียลไทม์หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ลงนะฮะ อาจไม่ได้ลงจริงด้วยนะฮะ ว่าไม่ทันนะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ในเซิร์ฟเอ่อหกสามสี่นะ เปิดได้โซนิก ตัวม่วง สิบห้า ใบ เปิดได้โซนิก นะฮะ ท้อมาก <laughs> เปิดทัดนี่ขอพูดย้ำอีกทีเลย เปิดทัด หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ นะฮะ ไม่ออกครับ เปิดกาโร่ เจ็ดสิบ ใบนะฮะ ถึงได้ ไม่ได้มาฟรีๆ ไม่ได้มาง่ายๆนะฮะ แล้วเรามาลองกันดูว่า หนึ่ง เมษายนนี้เราจะบิดจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะไปแน่ๆ เพราะว่าผมจะเอาราชานะครับ ถ้าราชาออกก่อน ถ้าราชาออกก่อน เจ็ดสิบ ใบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ใบเนี่ย ผมอาจจะอยู่ต่อนะ เพราะว่ามันยังมีลุ้นที่ทำให้จักรพรรดิเด็ก มาอยู่ในทีมของเราได้นะ จากการคำนวณแล้ว เอ่อ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใบ <laughs> ผลประกอบการค่อนข้างแย่นะ แล้วก็ดองเพชรนะฮะ ดองเพชรไว้เปิด เอ่อ ไว้ซื้อตอนต้นเดือน ก็จะได้ เท่าไหร่นะ เมื่อกี้มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม เป็นสาม เป็นห้า เป็นหก เป็นหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บวกห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ สิบใบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยสี่ นะครับ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ แต่ผมคิดว่าถ้าเอาคออะ ทีมเราจะเก่งนะครับ ทีมเราจะเก่งเลย เพราะว่าเรา เราไม่ต้องปั้นเยอะไง เราใส่ฟรีใช่ไหม เราใส่ฟรี เราไม่ต้องปั้นเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่อ ราชา เราก็ต้องปั้นของให้มันนะ ไม่งั้นมันก็ต่อยไม่แรงนะเพื่อนๆ และสภาพดวงผมก็ เอ่อ เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ <laughs> โอเค ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ กดโน่นกดนี่กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมากๆเลย ช่วงนี้ก็ อ่า เหนื่อยหน่อยนะฮะ ต้อง ทำนู่นทำนี่นะฮะ เยอะแยะเต็มไปหมด ยังไงก็ ถึงสงกรานต์ก็น่าจะสนุกกับสงกรานต์แล้วก็จะน่าจะลืมการลืมงานกันแหละครับ <laughs> โอเคฮะ ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย